สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพบกับช่องเเพรวพาเพลิน Family วันนี้นะคะน้องเพรวจะพาทุกคนไปเที่ยววัดปากน้ำแขมหนู หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วัดโบสถ์สีน้ำเงิน วัดปากน้ำแขมหนู ตั้งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนั่นเองค่ะ ที่ประตูเข้าวัดนะคะ ก็จะมีให้สักการะท้าวเวสสุวรรณโนด้วยค่ะ ทุกคนสงสัยกันหรือเปล่าคะ ว่าทำไมถึงวัดปากน้ำแขมหนู เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วัดโบสถ์สีน้ำเงิน เป็นเพราะว่าวัดนี้นะคะ มีการตกแต่งเป็นเซรามิกด้วยสีน้ำเงินค่ะ มีเอกลักษณ์และโดดเด่นมากค่ะ หลังจากที่น้องแพรวไปไหว้พระเสร็จนะคะ น้องแพรวมากินไอติมต่อค่ะ
น้องแพรก็ซื้อไอติมมานะคะ เป็นแบบนี้นะคะรสราสเบอร์รี่นะคะ แบบช้อนน่ารักมากเลยเดี๋ยวเรามากินกัน นะทุกคนเป็นประมาณนี้นะคะ อืมอร่อยหวานแล้วก็เปรี้ยวนะคะทุกคนอร่อยมากเลย
สำหรับวันนี้น้องแพรวขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ